สวัสดี FC ตอนเช้าทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวเช้านี้จอดรถตรงนี้ ผมจะพาไปกิน เมื่อวานมากินร้านนี้อร่อยนะ เกี๊ยว อร่อยก็เลยต้องมารีวิวอีกรอบหนึ่งมากินเกี๊ยวซ่าครับ แล้วก็ เดี๋ยวตอนสายๆผู้จัดการจะมา เดี๋ยวจะพาผู้จัดการไปชิมหม้อไฟใหญ่นะหม้อไฟแบบอลังมากเลยอะแต่ว่าเมื่อวานจะไปกินแล้วมันตรงกับวันหยุดและอีกอย่างหนึ่งคือหม้อมันใหญ่เกินผมกลัวผมกินคนเดียวไม่หมด นะครับ นี่ เกี๊ยวซ่าคุณแม่ แต่ไม่ได้พากินเกี๊ยวซ่าแล้วเมื่อวานกินแล้ว นี่ อยู่ซอยตรงข้ามกับโรงพยาบาล แม่สายเลยครับ เกี๊ยวซ่า นะแต่ว่าเช้านี้อย่ามากินอันนี้ดีกว่าไอ้ นี่เลยมานิดนึงเข้า เป็นอาหารแบบสตรีทฟู้ดที่ติดกับ กินโจ๊กกินอะไรอย่างงี้นะตอนเช้า รถลูกค้าเต็มพอดี ขายอะไรเนาะดูก่อน มีโจ๊กเหรอครับมีข้าวแรมฟืน
มีนี่ครับ ป้ายเขาเขียนไว้นี่ป้าย
อ๋อเอาข้าวฟืนก็ได้นะเดี๋ยวดู เดี๋ยวดู
มีอร่อย
จ้า
อร่อย
มีนะมีอร่อยนะ
แห้ง
อ๋อ
แห้งอร่อย
ข้าวฟืนอุ่นก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำคั่ว บะหมี่น้ำคั่ว ปลาปลาซืออันนี้ปลาอ๋อ ปลาปลาซือ เอานี่แล้วกันเนาะข้าวฟืนอุ่นแล้วกันจ้ะ จ้ะทานนี้ได้ไหมมีที่ว่างเนาะมีเนาะ จ้ะจ้ะ เป็นแบบ ร้านเล็กๆที่ว่าคนมากินเยอะดีอะนะเราจะพามาชิมดู อันนั้นมีก๋วยเตี๋ยวน้ำคั่วเขาก็น่าทานนะ ครับ ขับรถผ่าน2 วันแล้ววันนี้เราจะแวะมาชิมดู อ๋อทำกันแบบใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับดู นี่ น้ำซุปหอมมากเลย
881
เป็นอาหารจีนยูนานนะครับนี่ อาหารจีนยูนานใช่ไหม ไทยใหญ่อะ <laughs> โอ้นี่ของผมกินอันนี้ อันนั้นของผมเหรอครับเนี่ย อ๋อใส่เส้นด้วยเนาะ อ๋อ จึ๊บ ดีครับแล้วก็เครื่องปรุงแบบมีหลากหลายนะมีถั่วเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลยครับถั่วมีพริกมีน้ำมันงามีพริกไทยดำ มีเกลือ แต่ว่าข้าวฟืนอุ่นเขาคล้ายๆกับกินโจ๊กครับแต่ว่าเขาใส่เส้นให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะนั่งชิมตรงไหนดี นี่มีไข่ลวกให้แล้วนี่เป็นมีอย่างนี้ด้วย น่าจะไม่ใช่แหนมนะครับนี่ มีแคบหมู ให้แล้วก็มีโอ้นี่มีเนื้อแพะนะครับเนื้อแพะจากประเทศพม่านะก็แปลกๆดีเนาะกินเนื้อแพะกับ โจ๊กเนี่ย มีซีอิ๊วดำเนี่ยดูกับข้าวเช้า ผมขับรถผ่าน2 วันแล้วผมอยากจะแวะมาชิมดูแล้วจ้ะ โอ้โหน่าทานมากเลยเนาะ อันนี้เป็นอะไรครับอย่างนี้ครับ
算如怎么说这个？
อ๋อ อันนี้ หมูแต่ว่าเปรี้ยวๆนี่ค่ะ
แหนมหมูเหรอครับ
ใช่ใช่
อ๋อแหนมนะนี่นะอ๋อ
อันนี้เป็น คอมจริง
คนจีนแหนมคนจีนอ๋อ อันนี้เป็นอาหารจีนนะ เลยเป็นร้านคนจีนครับนี่แล้วดูนี่ ข้าวฟืนอุ่นเขา มีไข่ลวกให้นะมีแปลกดีเดี๋ยวผมจะชิมอยู่
什么要茶嘞？
แหนมคนจีนครับแปลกดีนะแล้วก็มีเนื้อแพะคนจีนครับ แล้วเวลามาดูนี่กับหน้าตาของอันนี้ข้าวฟืนอุ่น ใส่ถั่วใส่พริกให้นิดหน่อยใส่พริกไทยดำครับและข้างล่างนี่คือ เส้นก๋วยเตี๋ยวครับ
我的钱
หอมมากอ่ะ
啊，
เนี่ย เขาไม่มีอะไรให้ปรุงนะครับดูแล้วก็คือเขาปรุงมาให้เรียบร้อยเลยเขาไม่มีแบบ
湖北刚
พริกหรืออะไรให้เรานะ
湖北刚来
ประมาณนี้ครับ
啊，
เขามีซีอิ๊วดำให้เอาใส่หน่อยนึงนะ ซีอิ๊วดำตาผึ้งครับ แต่ไม่ได้ดำมากนะ คนเจ้าของร้านก็เป็นคนจีนนะครับ อ๋อเสิร์ฟพร้อมกับชาร้อนครับ ชานี่ไม่ขอไม่เอาดีกว่าชานี่ เมื่อคืนก็นอนดึก เมื่อคืนวันพระหรือเปล่าผมนอนนี่ เสียงอะไรไม่รู้ร้องทั้งคืนเลยครับเนี่ยเดี๋ยวชิมดู
สองร้าน
เดี๋ยวชิมดู
我们是我们吃过啊，后来他后面
อร่อยจริง
我当妈的生活
อร่อยครับ อ๋อขอบคุณครับ เสิร์ฟพร้อมกับผักกาดดองครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับผักกาดดอง นี่ เก้าอี้มันก็จะแคบๆนิดนึงโต๊ะเขาแคบๆนิดนึง ชิมดู นุ่มๆครับหอมมาก
我们才买那个
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลย
从那边来呢。
นุ่มเดี๋ยวตอน สายๆจะพาผู้จัดการไปกินอาหารจีนแบบหม้อไฟใหญ่ครับ
哦，那是了。
ไข่
我们也是拿手来的。啊，我们是来求了呀。
เป็นร้านอาหารคนจีนเนี่ยที่อยู่ติดกับแบบสตรีทฟู้ดอย่างเงี้ย ลูกผู้หญิงน้องผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่พูดไทยไม่ได้เลยนะ ไข่ เป็นไข่ต้มนะครับไม่ใช่ไข่ลวกไข่ต้มครับ เป็นไข่ต้ม แต่ว่าอร่อยเข้มข้นดีอ่ะ
那你交通过来，交通过来拿多少这个？
这个星期早上他们在这中国你说你到下个星期来。
อร่อยจริงมีโอกาสเอามาชิมเลย
这些我就说那么
แต่ผมไม่ค่อยชอบกินเส้นเท่าไหร่เนี่ย จริงๆเอาแต่น้ำเหลืองๆนี่จะอร่อยมากเลย เป็นถั่วลันเตามั้งครับหรือว่าถั่วเหลืองนะเอามาบดแล้วก็เอามาต้มมันจะร้อนๆอย่างนี้เลยครับ เข้มข้นมาก
哎，是龙邦那天叫我加两个，
我加了噻，大少加过来，他加噻，
今天
就让我说，就把那往这个
เข้มข้นดีมากเลย
他那个公司叫的那个啥？
เราแบบร้อนๆอย่างนี้เลย
我也不出来，人家电话就上面了。
嗯。
เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับกิมจิ ผักกาดดองครับ ลองชิมดู
这没啥了。
刚好说是在挖个他妈的网。
เปรี้ยวๆยั่วน้ำลายดีมากกินแล้วแบบ น้ำลายนี่พุ่งปิดเลย
家卖毛毛，
ดีเลยครับร้านนี้
这个卖你说，
我卖我死人家多。
这人家的。
กินแบบร้อนๆเหมือนกับ ดีอะรสชาติดีอะ
哎，有人拿去烧了。
เป็นร้านคนจีนครับที่ขายแบบสตรีทฟู้ดนะ
哦哦。
好吧。啊。
ร้านนี้ต้องพาผู้จัดการมาชิมครับ ซดแล้วมันมีแรงดีเนาะ เดี๋ยวผมจะชิมดูแหนมคนจีนก่อน คล้ายๆกับร้านข้าวต้มนะแต่ว่า เขามีแหนมมาให้ด้วยลองชิมดู แต่เขาพูดไทยไม่ได้แล้วเขาเวลาคิดเงินบาทเนาะ ลองชิมดูครับ
我妈开学校嘛。
แหนมคนจีนจะเป็นยังไง โอ้ใบตองยาวเหมือนกันนะเนี่ย กินแหนมกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะเข้ากันยังไงเนี่ยโอ้แหนมหมูครับ นี่ ชิมดู เอากินอย่างนี้เลย
他不会干什么哟？
ดีนะรสชาติอะ ที่เห็นขาวๆเนี่ยไม่ใช่หนังหมูนะครับเป็นข้าวเหนียวครับเป็นข้าวเจ้ามั้งแต่อร่อยมากกลมกล่อมดีเลย
好了。你死的话，不头里面这个下。
个什么？
พอดีเป๊ะเลยรสชาติดีมาก
开了。
ครับใครโทรมาเนาะ อย่าบอกว่าหมอโทรมานะ
来，你点了我吃了是要吗？
พ่อโทรมา ฮัลโหลพ่อ
跟你那个
นะ พ่อโทรมาพอดี
我们发来我们这个吗？
อร่อย ใส่อันนี้เข้าไปหน่อยซอสซีอิ๊วดำแต่ไม่ดำมาก แต่ว่าแหนมนี่เดี๋ยวผมจะซื้อกลับนะแหนมดีมากแบบ ไม่คิดว่าคนจีนจะทำแหนมได้อร่อยมาก
你看，那个
อร่อยจริงนะไม่ได้แบบมาถ่ายคลิปแล้วอวยนะ คือแหนมอันนี้คือแหนมที่ใส่ข้าวไปเยอะมาก คือยังไงอ่ะ คือกินกับกินเป็นข้าวไปได้มีพริก คนไทยก็อาจจะชอบเผ็ดนะมีพริกขี้หนูสักเม็ดหนึ่งนะ ก็ได้ อร่อยมากกินเหมือนกินกับข้าวไปเลยอ่ะ ไม่แม้แต่เรามาชิมดูอันเนี้ยแหนมเนี้ยดี อันกี่บาทไม่รู้เนาะ อันนี้เขาก็อร่อย เขามีหลายเมนูนะ เพื่อนๆมาก็ ดีนะที่ ได้มาอยู่แม่สาย เพราะว่ากับข้าว แปลกๆที่เราไม่เคยได้กินดีอยู่ถ้าเราไปอยู่ในตัวเมืองนี่ ร้านเดิมๆคนเยอะ กลางคืนนี่ไม่มีเวลาพักผ่อน แต่เมื่อคืนนี่นอนไม่ค่อยหลับ ตีหนึ่งกว่า คือ ห้องที่เจ้ามอสมันอยู่เขาปิดประตู
ฟังไม่แบบอะไรก็ได้
ผมก็เลยมานอนเก้าอี้ด้านนอก เวลา จะไปฉี่อะไรเงี้ยเขาก็ปิดหมดอ่ะเขาไม่ให้เยี่ยม ถ้ามีอะไรพยาบาลจะมาบอกเองว่า อะไรอย่างเงี้ย ถ้าดีอ่ะเนี่ย กินกับ
ฟีดกว่าลูกคุณก็
เขามี5 เมนูนะเดี๋ยวผมจะมากินแบบทุกวันเลยอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่า ร้านนี้ฝีมือดี กินแล้วแบบไม่รู้สึกผิดหวังอ่ะ เข้มข้น เดี๋ยวพาผู้จัดการมาชิมดู ถ้าพรุ่งนี้มาแบบไม่เอาเส้นอ่ะ เอาแต่แบบน้ำเหลืองๆน่ะ เดี๋ยวขอกินนี่อันนึง ไม่อร่อย เปรี้ยวก็แบบพอดีเป๊ะครับรสชาติแบบ รสชาติดีกลมกล่อมมากอ่ะ คนจีนเขากินข้าวอย่างนี้นะ เนี่ย ดูดี อยู่ตรงข้ามกับ อยู่ตรงสะพานลอยเลยครับอยู่ตรงข้ามกับไอ้โรงพยาบาลแม่สายอยู่ใกล้ๆตรงข้ามกับอำเภอครับ เป็นแหนมที่มีข้าวอยู่เยอะนะ
我就有个在皮嘛，
ข้าวเยอะแล้ว
在爸爸是嘛，
คือกินมันเป็นกับข้าวได้อะ
可以啊的，因为我是在去年那个小做黄黄的然后
เกลือนี่พอดีเป๊ะนะครับแล้วมัน ละมุนยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
我给
ดีดีรสชาติดีมาก
这个，让我来看你，我
มัน ใส่หนังผสมข้าวจะใส่เยอะหน่อย แล้วก็มีเนื้อหน่อย ดี ใครอยากกินเนื้อแพะก็ได้ นี่ถุงละ50 บาทได้บ้างนะ อันนี้ถุงกี่บาทครับเนี่ยอย่างนี้
这个一包多少？30。
30 บาท อันแหนมนี่อันเท่าไหร่ครับ
อันนี้20
20 บาทอ๋ออันละ20 บาท กินคนเดียวไปสอง กินคนเดียวไปสองอันละ อันนี้นะอ๋อ แหนมกินไปสองอันละ แหนมเขาจะมีพริกกับมีรากชูมี อ๋อ <laughs> หมดแล้ว กินแหนมไปสองอันแล้วเขาเพิ่งเอาน้ำจิ้มมาให้จะเป็นรากชูครับ แล้วก็มีพริกผมว่าถ้ามันงี้มันน่าจะเผ็ดดี
这个中午才发烧的。
บอกเดิม แหนมอัน20อันนี้อัน30เดี๋ยวจะชิมแพะด้วยเดี๋ยว
啊，他就下午
ได้
哎呀，吃的哪个？这里光呀，说的，
เหมือนมาอยู่จีนเลยมั้ง
对。
รากชูแล้วก็มีกระเทียมเจียว กินกับกระเทียมเจียวมีรากชูต้นหอมผักชี
那我们小娃娃一起。
เครื่องเคียงของแหนมตัวนั้นครับ รสชาติดีเลยนี่เผ็ดละ
听到不？啊？
เราชิมดูเนื้อแพะนะ30 บาทครับได้อยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อัน
你不摆用那多少？
ชิมดู
啊，是啊，你看吃吗？
八八，288。
啊，是啊，你吃吗？
ชิมดูอันนี้กินได้เลย
我20 年我买了不摆来上
เวลาไปเที่ยวเชียงตุงคูคำอีแล้วก็พาไปซื้ออยู่
我别个个大概啊，
你等点。
我给都装过来个啊。
เป็นเนื้อแพะนะครับ
你专家可打开了。
那你不是免费等你啊？
ครัวโรงเรียนนี่กินได้หมดแล้ว
哦，不要你晓得。
ชิมดู
嗯，我
ชิมดู นี่ เอากินอันนี้เป็นสมมติว่าถ้าผมไปเป็นกับแก้มนะ กินกับน้ำมะตูมที่มีฟองอ่ะ มัน
那个
อร่อยดีมันครับ หอมหอมกลิ่น เหมือนกับไปย่างกับควันไฟอ่ะ
你听好吗？是的，这个存在文档。
那你给我打电话给，
มันนี่นะ
打电话不要
กินแล้วเพลินครับอันนี้
那电话都打过来都通。
他在打
ว่าจะกินไม่เยอะเช้านี้เพราะว่า
这个他们在打我成功。
เดี๋ยวจะไปกินหม้อไฟกับผู้จัดการส่วนตัว
不是，
ร้านคนจีนครับ
第一回我以为那个打是这种，我以为打进电话我就接不到。
แต่ว่าพอได้กินแล้ว
你半夜时间过来，
嗯，
ดี
那个叫那个
นี่ครับ เนื้อแพะ
我讲电话时我打
กินเป็นทุกอย่างกับลุงเด่น
你找你我把菜家问讲，
还有了哈，你想了哈这个星期。
เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินอะไรลูกมันมีเมนูอีกอย่างหนึ่ง
那个最好说那个。他儿子，那天我昨天打给他电话，说他说，
มัน อร่อย
他说芒果，然后他说芒果吃了。
ขอให้ชามาแต่ผม
他没需要了，我在那边还要吗？
ถ้ามานอนแบบนี้มันกินชาแล้วมัน
他说，妈，老板，我看我
งดเครื่องดื่มที่มันเป็นคาเฟอีนอ่ะ
我他刚刚他不喜欢。
เดี๋ยวชิมดูนิดนึงแล้วกันว่าชาเขารสชาติเป็นยังไง
那个，
หอมมาก
因为阿姐来骂过他嘞，然后他刚才我在跟阿姐在我
โอ้ดีเลยครับ
才讲呢，你说他
ดีเลยอ่ะ
骂了那个，才讲他，我不喜欢嘛。
เอา
然后那个头，
ไม้ไผ่เล็กๆนะครับแล้วก็มาสานอย่างนี้
哎，那个讲个讲了噻。哎，我打算不做做的，那我回家了吗？那你别说说，
มันหอมๆ
你不做做的，你要回家，那么你要做好么么不？
กลิ่นเนื้อกลิ่น เนื้อแล้วมันมีกลิ่นของ
他说来我上进电话，他说，
เขาเรียกอะไร ลมควัน
因为他说
เดี๋ยวเช็คบิลดูหมดกี่บาท
公司他是想加工
เก็บตังค์เลยครับ
芒果嘛，就是加工嘛个，
<laughs>
他也不。
ไอ้ two one
30
30
30
อันนี้40
40
40 70 100
70 34
100 บาท
100 ไข่
ไข่อีกหนึ่ง
100
110 บาท
110
โอเค <laughs> 110 บาท110 บาท ขอบคุณครับ
你阿妈什么阿妈？
110 บาทจ้ะ
你等我
เทนะ อันนี้เอากลับแหนมอันนี้วันหลังมาชิมใหม่
我没吃得完，
<laughs> นี่มาดูเมนูเขา
妈在吃的没来个。
มีข้าวฟืนอุ่น อันนี้ที่ผมกินไปเมื่อกี้แหละ แล้วมันมีก๋วยเตี๋ยวน้ำคั่วนี่ บะหมี่น้ำคั่ว อ๋อ thank you ครับ ปลาปลาซือครับในปลาปลาซือแล้วก็มีอะไรเนี่ยมันฝรั่งผัดพริกหม่าล่าครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราแวะมาชิมดูมีหลากหลายเมนูเลยแต่มาเรามาชิมวันนี้ดูผมชิมวันแรกติดใจเลยครับเนี่ย เรื่องได้เรื่องอยู่ นี่ สำเร็จภารกิจตอนเช้าอิ่มอร่อยนี่เมื่อวานมากินเกี๊ยวซ่ากับข้าวแต่แถวนี้เป็นแบบ เหมือนอยู่จีนเลยครับเนี่ยเมื่อวานมาสั่งเกี๊ยวนี่อร่อยครับ เกี๊ยวซ่าคุณแม่ เมื่อวานสั่ง70 บาทเต็มกล่องเลยนะครับเนี่ย นี่มีซาลาเปา นี่ ซาลาเปาก็แบบขายดีขายทั้งวันนะครับเนี่ยเกี๊ยวซ่าก็มี เกี๊ยวซ่าเมื่อวานมาชิมแล้วอร่อย อยู่ตรงข้ามนี่เลย กับที่ว่าการอำเภอครับ อร่อยนะ คือกินอย่างนี้แบบ มันไม่แน่นเกินมันแบบว่า ถ้ากินข้าวเหนียวกินอะไรก็อาจจะง่วงไปครับเดี๋ยวอยากกินโอเลี้ยงอยากกินนั้นอีกอันนี้กินอันนี้แบบสบายสบายกินน้ำไปก็จบ นะ อร่อยนี่เดินมานี่ถนนสายเอเชียครับแม่สายก็ ที่เห็นภูเขาอยู่นู่นนะประเทศพม่าแล้วครับ ถ้าตรงไปทางเนี้ยก็ ตัวเมืองเชียงราย ไปอิ่มเดี๋ยวรอผู้จัดการกำลังจะออกมาครับ เดี๋ยว สายหน่อย ซอย ไหนซอยหน้านี่มั้งที่เป็นหม้อไฟแบบคนจีนครับเป็นหม้อไฟใหญ่ๆเลยมีเกี๊ยวซ่ามีหม้อไฟนะเดี๋ยวสายๆจะพาผู้จัดการไปชิมครับ ไป โอเคนะรสชาติอาหารดีถ้าใครมาเรามากินแหนมคนจีนดูครับแบบ กลมกล่อมดีบอกไม่ถูก แล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆดีดีรสชาติดีครับ ไป แซ่บเลย ร้านเล็กๆที่แบบ ไม่คิดว่ารสชาติจะดีอย่างนี้นะ เดี๋ยวสักอีก ผมคิดว่าไม่เกิน2 วันนะก็น่าจะได้กลับบ้านแล้วครับถ้า2 วันนี้กลับบ้านเดี๋ยวก็จะมีทริป ที่เราอั้นไว้เนี่ย จะมีการเดินทางของผม จริงๆผมมาอยู่นี่ก็มีเวลาได้คิดวิเคราะห์ทบทวนนะ ก็อาจจะแบบว่า เหลือ7 กิโล เดี๋ยว7 กิโล9 นาที คิดอยากจะหรือว่าผมจะนั่งรถไปมันมี คนไทยดำใช่ไหม คนไทยมันมีกี่ไทยไม่รู้ว่าไทยใหญ่ ไทยลื้อ ไทยดำ ไทยดำเนาะ คน ไทยใหญ่ มีหลายไตแต่วันก่อนนะที่ผมไปเวียดนามมันผมไปเจอบ้านคนไตดอนเขาบอกคนไตดอนแล้วพูดไทยชัดมาก ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคในการ สื่อสารของเราครับนะมันจะเป็นครึ่งทางระหว่างเดียนเบียนฟูแล้วไปซาปาเนี่ยแต่ว่าซาปาเราจะไม่ไปแล้วมันหนาวตรงเนี้ย มันมีหมู่บ้านนั้นอยู่แล้วพี่เขาคุยดีมากนะเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารที่กลางคืนที่ผมไปกินข้าวแหละ แล้วอาจจะแบบผมอาจจะใช้ทริปแบบ พอออกจากนี้ไปก็คงว่างนั่นแหละ นั่งรถเมล์จากอำเภอเวียงเชียงรุ้งเลย นะเป็นทริปการนั่งรถไป นั่งรถเมล์จากเวียงเชียงรุ้งแล้วไปลงเชียงของ แล้วก็นั่ง รถสองแถวจากเชียงของข้ามไปลาวบ่อแก้วแล้วก็นั่งรถจากบ่อแก้ว ไปด่านปางหกเดียนเบียนฟูนั่งต่อรถจากเดียนเบียนฟูไปลงเดียนเบียนฟูแล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์จากเดียนเบียนฟู ไปหมู่บ้านคนไตดอนผมวัดดูแล้วประมาณ89กิโลจากเดียนเบียนฟูไปหมู่บ้านไตดอนเนี่ย89กิโลแต่ถนนเป็นถนนเวียดนามนะครับแล้วถนนขึ้นดอย กำลังคิดว่ามันก็น่าไปอยู่สัก 2-3 วันหรือว่าเราจะ ออกจาก บ้านคนไตดอนแล้วก็จะไป นั่งแบกเป้ไปเวียดนามมันมีหลายจุดนะที่แบบ ที่ว่ามันน่าไปครับบางคนก็แนะนำว่าเนี่ยบางจุดหนาวทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดีนะ กำลังวิเคราะห์อยู่ครับ หรือว่าจะเอารถ ไปเองเอารถไปเองก็เอารถอีกคันขาวที่เราไปประมูลมานั่นแหละคันนั้นตอนนี้เอาไปทำ เซตระบบมันแบบเต็มหมดแล้วครับน้ำมัน เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์นี่ทั้งเกียร์หน้าเกียร์หลังเพราะมันเป็นเกียร์ four เนาะเปลี่ยนหมดนะครับเกียร์หน้าเกียร์หลังเปลี่ยนเอาไปอุด EGR ล้างท่อ ID เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเครื่องไส้กรองกรองดีเซล หมดจะอะไรอีกอะ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนล้อแม็กเลยเป็นทั้งแม็กทั้งยาง เปลี่ยนอะไรอีกรถคันนั้นก็คือพร้อมอะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไส้กรองดีเซล น้ำมันของเหลวทุกอย่างเปลี่ยนหมด ครับ หมด ก็ เหมือนกับมาอยู่กับเราก็แบบเซตระบบใหม่หมดเราจะได้รู้ว่า แต่เครื่องมันดีมากเลย ขี่แบบขี่ดีอะนะครับ มีอะไรก็คือจะจัดการกันหมดเผื่อเราไปไกลครับ หรือว่ามีอีกทริปหนึ่งผมก็อยากจะไปทางอันนั้นต่อ กำลังคุยอยู่ กำลังทำการบ้านอยู่ครับว่าไอ้ตัวไหนน่าไป FC ว่าไปทางไหนหรือว่าอีกทริปนี้ก็อยากจะไปแต่ทริปนี้ อยากจะไปที่ ไปดูคลิปอันนี้ไง แถวเมืองกาญนะไอ้อะไรนะ ป่าบางกลอย ที่ว่าตำรวจเขาไปติด ป่าบางกลอย35วันนั่นแหละ อยากจะไปนอนบ้านบางกลอยติดชายแดนพม่าตรงนั้นแหละแต่ต้องเอารถโฟไปก็จะเอาอีขาวนี่แหละไป กับผู้จัดการแล้วก็เต็นท์เอาเบ็ดไปนอน บ้านบางกลอยอันดับแรกนะครับจะไปสะพานมอญแล้วก็จะไป อุทยานอะไรที่มันอยู่ในป่าแบบลึกมาก แล้วก็เขื่อนเขาแหลม นะครับ เป็นลอนแพเขาแหลมไปหาปลาเนี่ยเอาเบ็ดไปตกปลาด้วยเนี่ยก็คือ ไปสักอาทิตย์2อาทิตย์อย่างนี้ครับอันนี้ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่ว่าอยากไป นะครับ ทำการบ้านไว้นะหรือว่า อาจจะไปหาแม่ปิว นะช่วงนี้ไปเชียงขวางไปซำเหนือไปหลวงพระบางนี่ก็ ไปหาครอบครัวแม่ปิว แม่จะพาไปเก็บผักน้ำที่เมืองหลวงพระบางครับ แล้วก็ ถ้าไปลาว EP นี้ก็ ผมก็ทำการบ้านใน TikTok มานะมีรู้จักไอ้คนที่เขา น่ะ เป็นหมู่บ้านคนลื้อที่อยู่ในลาว แถวบ้านน้ำบาก อะไรอย่างเงี้ยไปนอนบ้านพ่อคนไตลื้อที่ทำกับข้าว ที่เป็นบ้านหลังใหญ่ๆหลังเก่าๆที่หนองเขียวน่ะเป็นโฮมสเตย์นั่นน่ะนี่ก็อยากไปครับกำลังทำการบ้านอยู่ คุยแล้ว ถ้าผู้จัดการไม่ไปเดี๋ยวผมไปกับท็อปโมโตบอกท็อปเดี๋ยวไปกับลุงเด่นออกค่าใช้จ่ายให้ ถ้าท็อปขับรถอย่างเดียวค่าห้องค่ากินผมจ่ายให้หมดไปเที่ยวด้วยกัน กำลังมองอยู่ว่าจะไปแบบไหน นะครับ อยากไปตกปลาเขื่อนเขาแหลมด้วยนะ หรือว่าก่อนไปเนี่ยก็ตอนนี้ยายทัน นาเล่พี่ปลาย่าเอ้ยนะก็อยากจะไป นอนกิวคอหมานะ เราจะไปเช่าแพที่อยู่กลางน้ำเลยแล้วก็ ตีปลาหาปลาย่าก็จะทำเบ็ดทำอะไรก็ไปทำกับข้าวกินกันอยู่บนแพสักอันนี้ทริปไม่นานสัก2 คืนหรือคืน2 คืนนะครับอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็น plan ที่คิดไว้หลังจากที่ถ้ากลับบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้ plan คร่าวๆ อาจจะไปเวียดนามหรือว่าอาจจะไป ไอ้ plan ที่พูดเนี่ย ไอ้ plan ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่นะมันไปจะไปทุกที่แต่ว่า จะเรียงลำดับก่อนว่าจะไปอันไหนก่อน นะฮะตั้งแต่สิ้นปีจนถึงปีหน้าเนี่ยจะเป็น plan ของการที่ผมจะไปเดินทางที่ผมวางไว้แต่ว่า plan พวกนี้ก็ไม่ 100% เพราะว่า เวลา ขับรถไปครึ่งทางเปลี่ยนใจได้ตลอดว่าจะไปไหนต่อนะครับเพราะว่า เราแบบคิดว่าเราไปเที่ยวเราไม่ได้แบบ ไม่ได้ fix นะแล้วก็ผมก็ขับรถช้าๆครับก็ไปเรื่อย ยิ่งถ้า แต่จริงๆถ้าจะให้ประหยัดตังค์หน่อยก็เอารถตู้นี่ไปคือ ประหยัดค่าที่พักอันนี้จะดีมาก นะครับ เราเอาค่าที่พักเนี่ยไปเป็นค่ากินเรามันก็ทำให้เราเดินทางได้ไกลกว่าเดิม สมมติว่า จะไปสักสมมติไป10 วันเนี่ย ค่าโรงแรมก็ปาเข้าไป คืนละพันก็ เป็นหมื่นแล้วอย่างเงี้ยนะไม่รวมค่าน้ำมันรถอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเอา10,000เนี่ย ไปซื้อกินเนี่ยได้เยอะนะ ไปทำคอนเทนต์ไปซื้อนั่นซื้อนี่อะไรเงี้ยซื้อของไปแจกเด็กแจกชาวบ้านอะไรเงี้ยมันได้เยอะกว่า ผมก็เลยแบบ แต่ว่ารถตู้มันก็มีข้อดีข้อเสียรถตู้คือ ไปขึ้นเขาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ work นะเพราะว่าบางทีมันก็ต่ำถนนมันไม่ค่อยดี ถ้าจะให้ดีนี่ก็ อันเนี้ยไปนี่ดีกว่า เอารถโฟร์ไปดีกว่าแต่รถโฟร์ก็ต้องนอนเต็นท์นะก็ เรื่องของ ชาร์จแบตอะไรก็มีอยู่แต่ว่ามันก็สู้รถตู้ไม่ได้รถตู้นี่ ร้อนมากๆก็เปิดแอร์นอนสบายประหยัดน้ำมันอีกต่างหากรถตู้ ครับ ก็เดี๋ยวรอผู้จัดการส่วนตัวมาก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ลุงเด่นก็จะขอตัวไปก่อนเป็นกำลังใจครับอยากให้ผมไปที่ไหนที่แรกหรือว่าเพื่อนๆมีอยากให้ผมไปที่ไหนก็ลองทักมาหลังจากนี้ไปนะแต่ว่าช่วงนี้ใครมาเหนือบอกเลยว่าอากาศดีครับทะเลหมอกสวยๆเลย อากาศแบบเย็นสบายเลยครับ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะถึงละเจอกันใหม่ EP หน้าใครชอบก็เป็นกำลังใจให้ลุงเด่นก่อนนะครับเดี๋ยวอีกวันสองวันนี้กลับบ้านแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ โอ้